สวัสดีครับพบกับบ่าวบอล Channel นะครับ วันนี้เราจะไปดูผลมะม่วงนะครับ ที่หน้าบ้านนะครับ ไปกันเลย นี่นะครับมะม่วงที่หน้าบ้านนะครับ เป็นมะม่วงที่ออกก่อนเพื่อนๆนะครับ ผลก็น่าจะได้ กินเร็วๆนี่นะครับ เขาถ่ายตอนกลางวันน่าจะแสงเยอะนิดหน่อย นี่ครับกำลังจะออกผลนะฮะ มะม่วงน่ากินนะครับ นี่ครับเต็มต้นแล้วดกนะครับ ก็ออกผลเยอะนิดหน่อยนะฮะ มะม่วงต้นที่หน้าบ้านนะฮะ นี่นะทุกคน ดูนะอันนี้ดอกผลเล็กนะฮะที่อยู่ ด้านใต้ต้นมันนะฮะ คือดอกนี่กำลังจะออกเป็นเมล็ดของผลนะฮะ นี่นะฮะ ขนาดอยู่โคนอยู่ที่กิ่งมันจะออกนะฮะ นี่นะไปดูเลยฮะ นะลูกเล็กๆนะฮะ นี่นะก็บรรยากาศที่บ้านฮะ ท่านผู้ชมฮะ มะม่วงนะมะม่วงเปรี้ยวนะฮะมะม่วงน้ำดอกไม้นะ ก็ ถ่ายให้เพื่อนๆพี่ๆ
สั่งซื้อกันได้เลยที่โทร
นะฮะ ได้ชมกันนะฮะ
ไอ้บอลให้อันเขาสั่งซื้อเลย
มะม่วงที่บ้านฮะ มะม่วงน้ำดอกไม้นะฮะเพื่อนๆ นี่นะ ก็เป็นมะม่วงน้ำดอกไม้นะฮะสายพันธุ์น้ำดอกไม้นะฮะก็มาให้ พี่ๆเพื่อนๆนะครับใน ได้ดูนะฮะนี่ก็ ตอนกลางวันที่บ้านฮะก็แดดจะ แสงอาจจะเยอะหน่อยนะฮะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ช่องบ่าวบอล Channel ด้วยนะครับเพื่อ เป็นกำลังใจนะฮะเพื่อ จะได้ทำคลิปต่อๆไปนะฮะ ก็นี่ก็คือบรรยากาศนะครับบริเวณหน้าบ้านนะฮะ บริเวณหน้าบ้านของ บ่าวบอล Channel ครับก็ต้นมะม่วงที่หน้าบ้านนะฮะ ก็ เวลาตอนที่มันสุกนะก็อาจจะออกหวานนะครับ แต่ตอนเวลามันยังแบบ ได้ประมาณเดือนสองเดือนก็ น่าจะประมาณกรอบนะครับ ก็ การ ที่มันจะสุกก็ใช้เวลาประมาณเดือน2เดือนครึ่งนะฮะก็ ถ้ามันประมาณเดือนทำให้แบบ สุกๆดิบๆก็ อาจจะเปรี้ยวนิดนึงนะฮะ ก็เป็นมะม่วงสายพันธุ์น้ำดอกไม้นะทุกคน นี่นะฮะ ก็อันนี้ บนยอดต้นไม้นะก็ ถ่ายให้ท่านผู้ชมดูแล้วก็ นี่บรรยากาศเวลาตอนกลางวันนะฮะทุกคน เนี่ยบรรยากาศตอนกลางวัน ที่ต้นมะม่วงหน้าบ้านของเรานะฮะ วันนี้ก็ พาไปดูนะบริเวณ ด้านถนนอีกฝั่งหนึ่งนะฮะ ไปกันเลย นี่นะครับบรรยากาศอีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งถนนตรงข้ามหน้าบ้านนะฮะก็ อันนี้มะม่วงน้ำดอกไม้นะครับทุกคน นี่หน้าบ้านนะฮะ ก็ฝากนะครับ ชมต้น มะม่วงฮะ หน้าบ้านนะก็ออก ผลนะครับก็โห น่ากินนะครับเพื่อนๆ นะครับพี่ๆน้องๆลุงนะครับ ทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปนะครับก็ นี่คือมะม่วงน้ำดอกไม้นะครับ สายพันธุ์นี้นะฮะ ดูดิครับมะม่วงกำลังเติบโตนะครับผม มะม่วงกำลังเติบโตนะฮะโหแดดเอาละแดดจ้าจังเลยนะฮะ นี่ครับ มะม่วง